สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวสามัคคีนะครับลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือน ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพี่ๆแนวทางเมื่อคืนนี้ของเรามาแค่สายรูดในรอบ vip นะครับผมเนาะต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมว่าจะเอาหากระดาษมาสรุปให้พี่ๆนะครับน่าจะลืมที่ทำงานนะครับเนาะผมหาไม่เจอนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับเข้าแค่ในรอบ vip นะครับสายรูดเก้านะครับผมเนาะส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนพี่ๆนะครับแนวทางทุกๆแนวทางนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับผมวันนี้ลาวสามัคคีนะครับที่ผมได้ก็จะมีในที่สามแล้วก็เก้านะครับสามแล้วก็เก้านะครับผมสายรูดนะครับผมให้ไปที่เลขเก้านะครับ สามศูนย์ สามสี่ สามเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ด สามเก้าหกนะครับผมตัวเน้นตัวเจาะ เก้าหก เก้าศูนย์ แล้วก็ สามเจ็ด นะครับผม อันนี้ตัวเน้นตัวเจาะเนาะส่วนหวยลาวนะครับสามัคคี vip ผมได้ หก แล้วก็สองนะครับสายรูดผมให้ไปที่เลขสองนะครับผม หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเจ็ด สองศูนย์ สองห้า สองเจ็ด นะครับสามตัว หก สอง ห้า นะครับตัวเน้นก็จะมีในที่ หกศูนย์ นะครับ สองห้า แล้วก็ สองเจ็ด นะครับผมสลับแนวทางลาวสามัคคีแล้วก็ลาวสามัคคี vip นะครับส่วนหวยลาว vip นะครับเมื่อคืนนี้มารุ่นเก้าเนาะนะครับวันนี้ผมก็ยังชอบเก้าอยู่นะครับพี่ให้ไปที่สามแล้วก็เก้านะครับสายรูดให้ไปที่เลขเก้านะครับผม สามหนึ่ง สามเจ็ด สามเก้า นะครับ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ด นะครับ เม็ดเดียวให้ไปที่ สามเก้าสอง นะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่น้องสำหรับแนวทาง ลาวสามัคคีนะครับ เก้าสอง เก้าสอง เก้าสี่ แล้วก็ เก้าสาม นะครับ นี่เลย ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ขอให้มาทั้ง สาม รอบก็แล้วกันนะครับพี่สำหรับแนวทางเราเนาะวันนี้รวมไปถึงลาวพัฒนาด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก่อนออกไปนะครับ ขอกำลังแรงใจจากพี่ๆสมาชิกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ